ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน สำหรับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง มื้อนี้ครับผมนะฮะ มื้อนี้ผมมาปลาจุ่มครับผมนะฮะ เป็นปลาค่อสดๆ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง มา มา เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำซุปกันเลยครับผม ข่า ตะไคร้ รากผักตั้งโอ ใบบักกูด แล้วก็ที่สำคัญคือขิงครับผม อย่าลืมนะ อย่าลืมเด็ดขาดขิง มันดีเฮ็ดให้แบบหอม เดี๋ยวผักแพวลงอีกหน่อยนึงนะ เอาที่เฮ็ดให้มันเกิดความหอมนะ เพื่อบ่ให้มันคาวครับผม นี่ครับผม จุ่มสดๆ ใส่รสละ เอาจักหน่อย นี่ลงไป เอาใส่จักหน่อย ปลาจุ่มครับผม โอ้ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง เดี๋ยวถ่าให้ปลาสุกจักหน่อยเนาะ เฮาสิเฮ็ดพอให้มันแบบหนุบๆ จักหน่อย อย่าเฮ็ดให้มันสุกหลาย เอา โอ้ ควัน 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 นี่ครับผม สดๆ เลยนะ มันสุกบ่วะ มันสุกอยู่บ่วะ เป็นจั่งซี้วะ ลองใหม่ก็ได้ สงสัย นี่ครับผม สดๆ เลยนะ เห็ดไปไหนอะ เอาห้อง เห็ดลืมบ่ อยู่ไหน เรื่องรถ <laughs> ตากล้องก็ลืมเห็ดจ้อย โอ้ยเนาะ กินดีนะ เนื้อบ่เละ จิ้มสดๆ เลย โอ้ บ่คาวพี่น้อง บ่คาว บ่คาวครับผม แต่ว่ากะสิคาวเดียวเบิดเด้บัดนี้ นี่เนื้อขาวจุนพูน บอกเลยว่าน้ำซุปเนี่ยนะฮะ เป็นแบบออกแนวโบราณนะ แนวโบราณจั่งใดติ มันหอมข่าตะไคร้ใบบักขี้หูดพี่น้องนะ สวยกันต่อครับผม ผมว่าผมต้องขาดอหย่างสักอย่างอะ เดี๋ยวผมไปเอาเห็ดก่อนพี่น้อง ถ่าแป๊บนึงนะ ถ่าอยู่นี่แหละ <laughs> เบิ่งหม้อไว้ให้ผมเลยเด้อ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง เห็ดก็บ่ต้องล้างดอก มันกำลังอนามัยดี เนี่ย แบบสดๆ นะ เอาไปฆ่าเชื้ออยู่ในพุ้น เอา แต่เห็ดก็เป็นเชื้อราเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก พอละ <laughs> ให้เห็ดมันสุกจะพอแล้ว มา มาพี่น้องมา มาลำกันต่อกันนะ กำลังได้ที่เลย ที่แรกผมนึกว่ามันจะคาวนะ สุดท้ายแล้วคาวเดียวเบิดพี่น้อง หอม นี่ครับผม ผู้ใดคิดนะว่าปลาค่อเนี่ยมาเฮ็ดจิ้มจุ่มแบบนี้เดี๋ยว โอ้ ปลากำลังกรอบ สดๆ